น้องชายเล็ก น้องชายสั้น น้องชายหด ไม่แข็ง ไม่โด ปลุกปั้นยังไงก็ไม่ตั้ง ทำกิจกับแฟนก็หลังเร็ว มาทางนี้ค่ะ นี่จ้ะ Balance Massage Oil oil นวดเพิ่มขนาด ใครที่มีปัญหาจูเล็ก จูไม่ตั้งจูสั้นหมดความมั่นใจ ไม่กล้ามีอะไรกับแฟนเขินอายไปหมดเลย ใช้ตัวนี้ง่ายๆเลยทาทุกวันเช้าเย็น ใหญ่ขึ้น อึดขึ้น ทนขึ้น ถึกขึ้น แข็งตั้งโดแน่นอน นี่ฮะ จะเป็น oil แบบนี้ นี่แบบนี้เลย ทาเข้าไป ทาเข้าไปเช้าเย็น เพิ่มขนาดขึ้นแน่นอน ทาวนไปค่ะ ทาวนไปเจ็ดวันเห็นผลแน่นอน ลำแน่น แน่นขึ้น เส้นเลือดนี่ปูดปูดขึ้นมาแบบปุดปุดปุดกันเลยทีเดียว แล้วคือปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นสูตรที่คิดค้นโดยเภสัชกรก็เป็นสมุนไพรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วใช้ได้ทุกวัน ทาเข้าไป บำรุงภายนอก ไม่มีผลอันตรายต่อร่างกาย ใหญ่ขึ้น อึดขึ้น ถึกขึ้น บอกเลยว่าแฟนต้องรักต้องหลง ใช้เหอะ อยากให้ลองมันดีจริง ถ้าใช้แล้วไม่เห็นผลการันตีจ้ะ ยินดีคืนเงิน สอง เท่า มาค่ะ อยากใหญ่ อยากถึก อยากทน อยากแข็ง อยากตั้ง อยากโด่ โปรเฉพาะวันนี้เท่านั้น เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเองนะจ๊ะพี่จ๋า ไม่แพงนะ ถ้ามีปัญหาต้องใช้ แต่ว่าถ้าดูคลิปนี้ เราลดให้ไปเลยค่ะ สามร้อย บาท เหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อ สอง แถม หนึ่ง อะ จัดโปรให้ไปเลย อยากจะให้ใหญ่ขึ้นจริงๆอะ สั่งเข้ามาค่ะ รับประกันความฟิน